สวัสดีครับ คลิปวิดีโอต่อไปนี้เป็นการแนะนำเทคโนโลยีการสร้างระบบ Gating System สำหรับงาน Die Casting ที่ดีที่สุดนะครับ โดยเครื่องมือการสร้าง Gating System จะอยู่ในซอฟต์แวร์สำหรับการทำ Simulation งาน Die Casting ชื่อ Cast-Designer นะครับ นอกจาก Cast-Designer ยังสามารถที่จะวิเคราะห์ ในส่วนของ Flow Analysis เพื่อหา Defect ต่างๆ ได้อย่างง่ายดายและผลถูกต้องแม่นยำแล้วนะครับ ก็อีกหนึ่งความสามารถก็คือในเรื่องของการสร้าง Gating System นะครับ ซึ่งมีเฉพาะใน Cast-Designer เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูความสามารถของตัวโปรแกรมนะครับ ตัวอย่างเช่น ลักษณะหากเราต้องการสร้าง ตัว Gating System นะครับ ที่มีลักษณะ ความซับซ้อนในระดับหนึ่งนี้นะครับ ก็ ตัว Cast-Designer เนี่ยใช้ระยะเวลาในการสร้างเนี่ยไม่นานนะครับ อันนี้ตัวนี้ก็ระดับไม่เกิน 10 นาทีนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างตัว Gating System ที่ เหมาะสมนะครับ แล้วก็เป็นรูปร่างที่สามารถที่จะนำไปใช้งาน ได้นะครับ โดยนะครับวิธีการทำงานของตัว Cast-Designer เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวโปรแกรมนะครับก็ สามารถที่จะ แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามา check ก่อนนะครับว่าอย่างลักษณะงานแบบนี้นะครับ หากเราต้องการที่จะเข้านะครับ อย่างลักษณะงานแบบนี้ตัวอย่างเช่นผมอาจจะดีไซน์ไว้ว่ามีทางเข้า 1 2 3 4 5 6 นะครับ ผม ได้รับมอบหมายมานะครับว่าโอเคให้ทำการสร้างตัว Gating System ทางเข้าจำนวน 6 อัน 6 ตำแหน่งด้วยกันนะครับ จากนั้นตัว Cast-Designer นะครับจะมีเครื่องมือนะครับ เรียกว่า เครื่องมือสำหรับการออกแบบ Gating System ให้นะครับ โดย ตัวโปรแกรมนะครับก็จะมีแยกให้ชัดเจนนะครับ ว่าจะเป็นแบบ Free เป็น High Pressure นะครับ หรือเป็น Gravity นะครับ ก็จะมีเครื่องมือในการสร้างที่แตกต่างกัน ชิ้นงานตัวนี้เราใช้เป็นแบบ High Pressure แล้วก็เลือกเป็นแบบ Free Design นะครับ และเมื่อเลือกเป็น Free Design เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมหมุนวิวสักนิดนึงโอเค เมื่อเลือก Free Design เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการกำหนดนะครับขนาดของ Piston Diameter เพื่อ กำหนด เงื่อนไขการสร้างตัว Gating System นะครับเช่นตัวนี้อยู่ที่ 105มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ Runner นะครับมีจำนวน 6 ทางอย่างที่บอกไว้นะครับ แล้วก็จำนวน gate 6 อันนะครับ แล้วก็ in gate 6 นะครับ ส่วนความหนานะครับที่ in gate เราต้องการอยู่ที่ 2.5 จากนั้นกดโอเคนะครับ เมื่อเรากดโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะมาเริ่มการออกแบบนะครับ ในส่วนของการวาง ตัว gate นะครับ จากนั้น ผมก็จะเริ่มวางตำแหน่ง gate แล้วนะครับ ก็คือวิธีการวางก็เลือกจุดที่ 1 และจุดที่ 2 แค่นี้นะครับก็คือเป็นการกำหนด ตัว gate ส่วน พื้นที่หน้าตัดของ gate ก็ได้จากการที่เราคีย์ข้อมูลไป เมื่อสักครู่นี้นะครับ อันนี้ผมก็วางในตำแหน่งที่ 3 นะครับ แล้วก็ในตำแหน่งที่ 4 นะครับ จากนั้นวางในตำแหน่งที่ 5 นะครับ แล้วก็ที่ตำแหน่ง gate ที่เราได้กำหนดไว้ก็คือมีอยู่ 6 gate ด้วยกันนะครับ แล้วก็การทำงานพวกนี้ก็สามารถที่จะมา adjust ในภายหลังได้ ปรับเคลื่อนตำแหน่งนะครับ มี position x y นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเราสามารถที่จะเปิดเป็นโหมด 3D mode นะครับ ลักษณะแบบนี้ได้ หรือจะเปิดเป็นแบบ section พวกนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับคือตัว Cast-Designer นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันที่จะมาช่วยประกอบการพิจารณานะครับ ในส่วนของการวางตำแหน่ง gate นะครับ ซึ่งในที่นี้เราก็จะมีชุดคำสั่งที่เรียกว่า Quick Cache นะครับ ซึ่งตัว Quick Cache ตัวนี้นะครับก็ทำหน้าที่นะครับเป็น simulation นะครับ เพื่อที่จะดู flow pattern แบบเบื้องต้นก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการวาง gate ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ อย่างลักษณะงานตัวนี้ก็คือ gravity อยู่ในแนวแกน y บวกนะครับ แกน y บวกแล้วก็ โอเคนะครับ จากนั้นก็กด run quick cache นะครับ run ก็ run ผม เพิ่มเป็นอีกตัวหนึ่ง save ตัวโปรแกรมก็จะเริ่มทำการคำนวณละนะครับ ก็ง่ายๆ เมื่อคำนวณออกมาเสร็จเรียบร้อย เราสามารถที่จะดู flow pattern นะครับ ว่ามันเคลื่อนที่เป็นยังไงนะครับ demo 1 pen นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเปิดตัว ID นะครับ ID inlet นะครับเมื่อเปิดออกมาเสร็จเรียบร้อย เราจะเห็น ตำแหน่งนะครับทางเข้าแล้วก็เราสามารถที่จะดู ลักษณะการฉีดเบื้องต้นก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำ simulation แบบ เต็มรูปแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีก็คือเราสามารถพิจารณาได้ก่อนว่าหากเรามีหลายเงื่อนไข เช่นเราอาจจะวาง5 gate บวกมาทางซ้ายด้วย หรือมาทางขวาด้วยก็เราสามารถที่จะ check พวกนี้ได้นะครับอันนี้เราก็เอาไว้ เป็น ตัวเลือกก่อนนะครับว่าเราจะ สร้าง วาง gate ไว้ที่ตำแหน่งไหนบ้างนะครับ เมื่อเราทำตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาทำการ สร้างนะครับในส่วนของตัว Runner ซึ่งก็เป็นเรื่องง่ายนะครับสำหรับตัว Cast-Designer มากนะครับ โดย Cast-Designer เนี่ยก็จะมีเครื่องมือให้เช่นในส่วนของการกำหนดตัว spool นะครับผมก็คลิกวางลงตำแหน่งลงไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับความสูง อันนี้ผมปรับเป็นขนาดสูง 30 Runner Height 60 นะครับ Set โอเค จากนั้น มีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งเราเรียกว่า Smart Runner ซึ่ง Smart Runner ตัวนี้เป็นเครื่องมือที่จะช่วยทำให้เราสร้างตัว Runner นะครับกับ G Runner ตัวนี้ได้อย่างง่ายดายนะครับ ตัวอย่างเช่นผม บอกเข้าที่บริเวณจุดนี้นะครับ แล้วก็ เลือกนะครับ R1 กับ R2 นะครับเข้ามา จากนั้นผมบอกว่าตัวนี้ให้กรุ๊ป เข้าตำแหน่งเลยนะครับ จากนั้นผมดึงตัว R3 มาประกอบเข้ากับ R1 และ R2 นะครับ ให้เป็นชุดตัวเดียวกัน แล้วก็ที่สำคัญเรายังสามารถที่จะ offset ในระยะ แกน y พวกนี้นะครับเช่นผมอาจจะบอกปรับเหลือสัก 30 นะครับ แล้วก็ ในแนวแกน x นะครับก็สามารถที่จะปรับ ระยะพวกนี้ได้นะครับ โอเค จากนั้นก็กด set เราทำเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จาก R5 R5 กับ R6 จับรวมกันก่อนนะครับ แล้วดึง R4 รวมกับ 5 และ 6 นะครับ ก็จะเห็นว่ามันทำงานได้ง่ายดายมากนะครับ เมื่อเราเลือกรวมออกมาเสร็จเรียบร้อยผมกด add นะครับ แล้วก็ generate ออกมานะครับ เมื่อ generate ออกมาเสร็จเรียบร้อยผม adjust ค่านิดนึง ดึงออกมา นะครับ เราสามารถเปิด 3D Mode ตัวนี้ออกมา ก็จะเห็นว่าการสร้างพวกนี้ทำได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็พวกนี้เป็นระบบพาราเมตริกนะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนหรือปรับแต่ง เคลื่อนย้ายต่างๆ พวกนี้ได้นะครับ ก็มีความสะดวกนะครับในการใช้งาน ก็สามารถที่จะปรับแต่งค่าพวกนี้เปิดเป็น 3D ก็จะเห็นว่าทำงานได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการสร้างตัว Gating System เนี่ยในระยะเวลาที่สั้นมากนะครับ โอเคนะครับ หากท่านใดสนใจ ทดลองโปรแกรม Simulation สำหรับงาน Die Casting นะครับ สามารถติดต่อทางทีมงาน 4D ได้ทุกช่องทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ